ทราบหรือไม่ว่าในการทำธุรกิจส่งออกนั้น จะมีสินค้าบางประเภทที่สามารถนำไปใช้งานได้สองทาง คือ ใช้กับชีวิตประจำวันได้ปกติ และนำไปผลิตเป็นอาวุธร้ายแรง เราเรียกสินค้าประเภทนี้ว่า สินค้า dual use ดังนั้นจึงต้องมีหน่วยงานที่เข้ามาควบคุมการส่งออกสินค้าประเภทนี้ เพื่อไม่ให้สินค้าดังกล่าว ถูกนำไปพัฒนาและผลิตเป็นอาวุธที่มีอำนาจทำลายสูงสำหรับใช้ในการก่อการร้ายโดยทางสหประชาชาติ ยู เอ็น ได้มีมติ ยู เอ็น เอส ซี อาร์ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ออกมากำหนดให้ทุกประเทศใช้มาตรการห้ามเผยแพร่อาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรง ซึ่งอยู่ในสินค้าที่ใช้ได้สองทาง หรือ dual use ในขณะที่ประเทศไทยได้จัดการร่างกฎหมาย ซึ่งเป็นประกาศของกรมการค้าต่างประเทศ กำหนดให้สินค้าที่ใช้ได้สองทาง เป็นสินค้าที่ต้องขออนุญาต ภายใต้พระราชบัญญัตินำเข้าส่งออก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งกรมการค้าต่างประเทศจะต้องทำให้ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคเอกชน มีความเข้าใจและความตระหนักถึงความสำคัญ ที่จะต้องควบคุมการส่งออกสินค้าที่ใช้ได้สองทางอย่างเข้มงวด
การส่งออกไปเนี่ยจะต้องดูว่าสินค้านั้นเข้าข่าย dual use ไหมแล้วก็สินค้านั้นเนี่ยส่งไปให้ใครนะครับผู้ใช้สุดท้ายเนี่ยเป็นผู้ที่ นำสินค้านั้นไปใช้เป็นอาวุธร้ายแรงหรือไม่ กรมการค้าต่างประเทศเนี่ยจะกำหนดบัญชีขึ้นมานะครับว่าสินค้าต่างๆที่จะต้อง มาขออนุญาต เพื่อการส่งออกเนี่ย แล้วเป็นสินค้าที่ใช้ได้สองทางเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีสินค้าอีกชนิดหนึ่งก็คือสินค้าที่อาจจะเข้าข่ายเข้าใช้ได้สองทางอันนี้ก็จะต้องมาขออนุญาตกรมการค้าต่างประเทศก่อนครับประกาศของของกรมการค้าต่างประเทศนะครับที่จะควบคุมการส่งออกสินค้า ใช้ได้สองทางเนี่ยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเป็นต้นไปครับ